อ๋อเข้าแมปสดๆร้อนๆเลย สดๆร้อนๆนี่ไม่ใช่แมปที่ผมเพิ่งเข้านะ ตัวกูเนี่ยร้อนชิบหายเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะอยู่ผมนะคิวนะ วันนี้อยู่ในเกมเอ่อ Roblox นะครับแมป Funkin Friday นะผม เหนื่อยใจ พอดีมี mod นะครับ หนึ่งอัพมาใน เอ่อ Roblox นะครับแต่ไม่ได้อัพมาใน เอ่อในอันนั้นอะ ในเขาเรียกว่าอะไรวะในโทรศัพท์นะครับนี่ก็คือ mod ของ เทิร์นโทรนหรือโทรนนั่นเนี่ยเนี่ย mod เนี่ย นี่ กดสี่สัตว์นี่อ่ะ โนเวนะ อาจเป็นรอบที่สามนะครับครั้งนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันมีแต่เรื่องกวนนะฮะ ทั้งคนโทรมาทั้งข้อความเด้งขึ้นนะครับมันเยอะเหลือเกิน น่ารำคาญจนผมนี่ถึงกับต้องอัดรอบที่สามเลยทีเดียว สองรอบแรกมันก็กวนนะครับนี่จนดูดิแม่งก็แบบโหลดไม่เสร็จสักที เจอกันทุกคน นี่นะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแหละ แต่มันก็ยังแหลกๆอยู่นิดนึง มาเรามาหาใช้พวกนี้กันอีกอะ เพลงนี้ครับ normal no way Norway หรือเปล่าอ่านชื่อถูกไม่ถูกไม่รู้ แล้วก็นี่นะมัดกระดาษมัดกระดาษอันนี้ แล้วก็อันนี้ไม่รู้อะไรน่าจะเป็นของไอ้นั่นอะ มา ทุกคนนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะทุกคน เฮ้ยเสียงเหมือนสปุกกิมอนเลย กดพลาดไปอีกแล้ว เนี่ยเสียงเหมือนสปุกกิมอนอะ เออนั่นแหละกดได้ครบทุกปุ่มแล้ว จู่ๆเขาก็นำได้โคตรแปลกเลยทุกคน มาอีกรอบหนึ่งไม่ใช่อะไรหรอกไม่ไม่ติดใจอะไรนะคือแค่อยากจะรีวิวมอดเฉยๆแต่ว่ามันไม่มีให้เล่นในโทรศัพท์เท่านั้นเอง เฮ้ย อ่ะรอบที่สามแล้วค่อนข้างที่จะโมโหแล้วก็หัวร้อนเลยทีเดียวนะตอนนี้ โอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย ซาวาร่า คอมเพลสรีมิกซ์อะไรวะ ฮาร์ดด้วย อ่ะ เพลงอะไรวะ เฮ้ย เพลงของลับฉบับรีมิกซ์ ยังไม่รู้เลยเพลงอะไรจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาจากนั้นก็ฆ่าผม ฮะแป๊บเดียวคนจู่ๆมาสองพันเฮ้ย เฮ้ยสองหมื่นเอ้า เฮ้ยเขากดปั๊บ โห โคตรโหดอ่ะเออ มาทุกคนไปเพลงที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ดีกว่านะเฮ้ยแต่เพลงนี้ก็พอดีนะเออมา แต่ผมสงสัยว่าเขาเออใช้โปรหรือเปล่านะสงสัยเฉยๆมันจู่ๆก็ข้ามได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดผมโพสต์คลิปวิดีโอนี้ลงไปเดี๋ยวผมไปกอดูตอนที่สู้เขา แล้วผมก็จะประจาน <laughs> ถ้ามันโกงจริงนะทุกคนก็อย่าลืมเอาชื่อคนนี้นะไปแจ้งแอดมินเอ่อแมป Roblox แมปนี้ด้วยนะ ว่าเขาโปรหรือเปล่า คนครับผมอาจจะไม่ได้รีวิวท่าให้ดูนะแต่นี่ก็คือท่าของไอ้เจ้าไอ้นั่นอะ แล้วเขามองเห็นลูกศรด้วยเหรอลูกศรมันอยู่งั้นโอเคทุกคนผมขอเล่นบ้าง จิ๊บ แป้ง มา ขอเพลงนั้นนะ เอาละมาดูกัน ว่าผมจะได้ไหมถ้าหากได้ก็โคตรดีใจเลย ขอลาให้ได้เล่นสักทีสามสองหนึ่ง go
Three, two, one,
go โอ้โหไม่ได้วะ ใส่มากเลยนะผมไม่พลาดเลยนะจริงๆผมไม่พลาดเลย แต่ว่าผมแพ้ รัวขนาดนั้นคงจะได้เพลงแล้วใครกดก่อนก็ได้ก่อนใช่ปะหรือว่าอะไร ขอร้องไอ้ฉันได้เธอคลิปกูจะจบอยู่แล้ว
Three, two, one, go.
ได้สักทีไอ้บ้า แหลกเลยครับ ชนะเฉยทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ไง ทุกวันนี้คือผมเออเด็กมากนะทุกคนชนะแล้วโอเคนะทุกคนสองมัดก็เป็นไงบ้างสองเพลงนะครับ โอ้โหกว่าจะได้เพลงนี่คือชิบหายไว้ปวดมากเลยนะ แล้วก็นี่ท่ามาใหม่ที่ผมอยากอยากจะซื้อนะก็คือท่าเรือนะครับผม อันนะครับทุกคนก็มาฟังกฎกติกาการได้เงินกันดีกว่ามานะครับกฎกติกาการได้เงินในคลิปวิดีโอของผมก็คือนะครับทุกคนกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะว่าพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้แหละทุกคนแบบเกี่ยวกับในคลิปวิดีโอนะครับว่า พี่เล่นเก่งจังเลยเออผมหนูอยากเล่นด้วยจังอะไรเงี้ยเออผมอยากเล่นด้วยไอ้กระจอกเออพิมพ์อะไรมาก็ได้นะผมที่ทำให้ผมนั้นได้อ่านนะผมผมก็จะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากมีคอมเมนต์เยอะมากพอนะเดี๋ยวทำมาทำคลิปตอบคอมเมนต์กันคนที่ทำตามกฎกติกาแล้วนะครับแล้วก็ทำเยอะมากๆเนี่ยทำแล้วพูดบ่อยๆเนี่ย เขามาพูดคุยกับผมบ่อยๆนะผมก็ทำการแจกตังค์นะครับเมื่อผมนะครับหกสิบ sub นะครับผมเมื่อผมหกสิบ sub แล้วนะครับผม ผมก็ทำการแจกตังค์นะครับเป็นรางวัลสามทั้งหมดสามรางวัลนะผมรางวัลที่หนึ่งนะครับอันดับหนึ่งก็จะต้อง พิมพ์คอมเมนต์นะครับแน่นอนทำตามกฎกติกา ใครที่ทำได้ดีนะครับก็จะได้รับรางวัลที่หนึ่งไปมีตังค์ โอนเป็น True Money Wallet นะผม นะครับผม โอนเป็น Wallet ถ้าหากถึงวันที่ผมนั้นได้หกสิบ sub แล้วนะครับผมทำคลิปแจกเนี่ยให้ทุกคนนะพิมพ์เบอร์ของคนคนนั้นเอาไว้แล้วผมจะเช็คนะครับว่าคนคนนั้นนะครับทำจริงหรือเปล่าถ้าหากคนนั้นทำถูกนะครับแล้วก็ทำตามที่ผมบอกนั้นถูกต้องเป๊ะๆตามสูตรนะผม แล้วคุณมาพิมพ์เบอร์ไว้ในวันที่ผมแจกนะครับผมจะแจกเลยนะครับ แล้ว ผมจะเขียน เบอร์คุณลงไปที่ส่งเงินนะแล้วผมจะโอนเงินเข้า True Money Wallet ของคุณทันทีห้าสิบบาทนะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองนะครับสามสิบห้าบาท รางวัลที่สามนะครับสิบห้าบาทถึงจะเป็นคนสุดท้ายนะครับหรือจะทำน้อยก็ตามผมก็จะให้คุณไปนะครับได้ตังค์ทุกคนแน่นอน แน่นอนนะครับผม เออนั่นแหละ อืมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะเพราะว่าเออ ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจพูดเหมือนกันไม่ค่อยได้พูดอะไรบ่อยขนาดนี้โอเคนะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยผมถุย ลิ้นพันเหลือเกินนะ เออสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทำตามกฎกติกากันด้วยล่ะถ้าหากอยากได้เงินนะ สุ่มผมจะสุ่มแจกนะผมรางวัลที่หนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทอะใครจะเอาไปทำอะไรก็เออเติม Roblox มาแข่งกับผมก็ได้นะแบบเติมแบบเอาท่านี้มาแข่งกับผมอย่างเงี้ย นะผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับไอ้ดำก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทำตามกฎกติกาล่ะหกสิบ sub แล้วเรามาแจกตังค์กัน bye bye